เขมรหน้าแหก พม่าเปิดหลักฐานสมัยพุกาม ขอมไม่ใช่เขมร กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประเด็นที่นักวิชาการชาวพม่าได้เปิดเผยหลักฐานศิลาจารึกในสมัยพุกาม โดยนักวิชาการคนนี้ได้กล่าวว่า ขอมคือคนไทยโบราณ ตามศิลาจารึกปริศนาขอม ซึ่งจารึกเป็นภาษาไทยก่อนอาณาจักรสุโขทัย และถูกเก็บไว้ในพม่า พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม นักวิชาการชาวพม่า มินซานฮาร์ดเสนอแนวคิดว่า ขอมคือคนไทยโบราณ เพราะพระเจ้าอโนรธาแห่งพุกาม เรียกชาวสยาม หรือชาวไทยที่ยกมาตีอาณาจักรพุกามว่า ขอม คนไทยในรัฐฉาน พม่าและยูนานในประเทศจีน เรียกผู้ที่ใช้ภาษาไทยที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลของสยาม หรือไทยว่า กรอม ทำให้ชาวกัมพูชานะครับ ต่างดิ้นกันทั้งประเทศ โดยชาวกัมพูชาได้เห็นโพสต์นี้ก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นขอมจริงๆ อ่านศิลาจารึกขอมให้ออกก่อน ก่อนที่จะมาบอกว่าตัวเองคือขอม โดยวันนี้นะครับ เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้นะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไง โดยเมนแรกนะครับ เป็นของชาวกัมพูชาบอกว่า อ่านศิลาจารึกขอมให้ออกก่อน ที่จะบอกว่าตัวเองคือขอม เม้นต่อมาก็เป็นของชาวกัมพูชาเหมือนกันนะครับ โดยกล่าวว่าขอมเป็นใครไม่สำคัญ เพราะชนชาติขอมไม่มีจริง ขอมเป็นแค่คำกลายมาจากคำว่ากรอม ที่แปลว่าข้างหลัง หรือตอนใต้เท่านั้น งั้นถ้าพม่าเรียกไทยว่าขอม ไทยก็เรียกเขมรว่าขอม หรือลาวก็เรียกเขมรว่าขอม มันไม่มีอะไรแปลก เพราะคนที่อยู่ตอนใต้ถูกเรียกว่าขอมอยู่แล้ว แต่คนที่สร้างอาณาจักรอังกอร์ที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่เมื่อพันปีที่แล้ว นั่นคือชนชาติเขมร ที่ประวัติศาสตร์โลกเขายอมรับเป็นสากล และก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า จริงที่เขมรเป็นคนสร้าง แต่นั่นคือแรงงานนะ เหมือนกับคนที่มาสร้างตึกสร้างถนนหนทางในประเทศไทยในตอนนี้ แต่จะมาเคลมไม่ได้นะ เพราะถ้าแรงงานไม่มีคนออกแบบ ไม่มีวิชาจะสร้างแบบเจ้าของจริงๆ เดี๋ยวมันจะถล่มเอา เพราะฉะนั้นนอกจากนครวัด เขมรถึงไม่มีอะไรอีกเลย ขาดช่วงไปเลย เพราะนครวัดก็ไปเอาของเขามา แต่รักษาดูแลไม่ได้ ถึงได้ทิ้งร้างไป แถมยังสร้างใหม่ไม่ได้อีก เพราะไม่มีปัญญาสร้าง และก็มีเม้นต์มาตอบเสริมอีกนะครับว่า ประวัติศาสตร์โลกที่ไหนยอมรับ ขอหลักฐานด้วย หลักฐานที่ไหนหรอที่บอกว่าเขมรเป็นคนสร้างนครวัด เอามาโชว์ อย่าพูดลอยๆ ถ้าแค่พูดลอยๆ ใครก็พ่นน้ำลายแบบเขมรได้ ซึ่งไทยเขาไม่ทำ ทุกการดีเบตของเราเรามีหลักฐานประกอบ อย่ามาเพ้อเจ้อแถวนี้ และก็มีเม้นต์มาตอบเพิ่มอีกนะครับว่าคนสร้างไม่ใช่เขมร มีศิลาจารึกบอกว่ากะเมนคือเขมรในปัจจุบัน ซึ่งเป็นชนชาติที่เป็นทาสของขอมที่เอามารับใช้ แต่ก็อาจเป็นคนใช้แรงในการสร้าง เพราะขอมเป็นเจ้านาย หลังจากนายแตงหวานฆ่าเจ้านายแล้วขึ้นของราช แล้วโดนละโวที่เป็นเครือญาติยกทัพมาตีเอาคืน นายแตงหวานก็หนีไปพนมเปญ นั่นคือจุดกำเนิดของกัมพูชา และราชวงศ์สีหนุ แล้วก็มีคนมาตอบเพิ่มคนสุดท้ายนะครับว่าพงศาวดารกัมพูชาก็บันทึกจุดเริ่มต้นของกษัตริย์กัมพูชาคือพระเจ้าแตงหวานไม่ได้กล่าวถึงพระนครในราชวงศ์วรมันเลยสักนิด เคยอ่านพงศาวดารของประเทศตัวเองบ้างไหมเขมร เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับได้กล่าวว่า ประเทศแห่งไวรัสผู้คนหลายล้านชีวิตก็เหมือนกบในบ่อน้ำลืมต้นกำเนิดไปไม่นานคนไทยก็เหมือนเกาหลีเหนือวัวก็คือวัวแต่ที่จริงมันคือกระบือ แล้วก็มีคนมาตอบเม้นนี้นะครับว่าคนไทยอยู่เหมือนเกาหลีเหนือแต่พัฒนาเหมือนเกาหลีใต้ส่วนกัมพูชาอยู่อย่างทาสพัฒนาอย่างหนอน แล้วก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับไปว่ากัมพูชาพัฒนาเหมือนหนอนใช้เวลาไม่นานหนอนตัวนี้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อและยิ่งใหญ่กว่าชาวสยามที่อาศัยอยู่เหมือนหนอนที่กินเนื้อหนอนวัฒนธรรมพยายามอย่างมากที่จะลอกเลียนแบบของเขมรเป็นของตัวเองแถมยังลวงโลกไม่เพียงแค่นั้นสยามยังหลอกเด็กๆสงสารเด็กๆจริงๆที่ได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่รู้ว่าสิ่งไหนจริงสิ่งไหนไม่จริง แล้วก็มีเม้นต์มาตอบกลับไปอีกนะครับว่าประวัติศาสตร์กัมพูชาไม่เป็นความจริงเพราะถูกบิดเบือนด้วยเสรีภาพของผู้คนแต่ประชาธิปไตยของประเทศไทยถูกควบคุมโดยคนที่มีเสรีภาพนอกจากนี้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เป็นของนักวิชาการชาวพม่าส่วนประเทศไทยไม่มีส่วนร่วมข้อมูลที่พบในประเทศไทยรับรู้และแสดงถึงความเจริญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นดังนั้นจึงเป็นความจริงของหลักฐานที่พบ เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาได้กล่าวว่าขอมคือเขมรไม่ใช่คนไทย เม้นต่อมาก็เป็นของชาวกัมพูชาเหมือนกันนะครับได้กล่าวว่าประเทศไทยกำลังเป็นประเทศลวงโลก เม้นต่อมากล่าวว่าเอาจริงๆแถบนี้ไทยยึดมาหมดแล้วไม่ต้องถามประวัติศาสตร์หรอกแค่ดูว่าประเทศไหนเคยเป็นเมืองขึ้นกับไม่เคยเป็นเมืองขึ้นมันแตกต่างกันมากอย่างเช่นประเทศไทยยอมเสียดินแดนแต่ไม่ยอมให้ใครมายึดครองสุดยอดจริงๆพระเจ้าแผ่นดินสมัยก่อน เม้นต่อมากล่าวว่านักวิชาการโบราณคดีของพม่าผู้ขุดสำรวจสุสานพระเจ้าอุทุมพรอดีตกษัตริย์อยุธยาได้แสดงหลักฐานจารึกสมัยโบราณของพุกามว่าขอมคือสยามที่อาศัยแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาไม่มีเหตุผลที่นักวิชาการโบราณคดีชาวพม่าท่านนี้จะเข้าข้างไทยชนชาติสยามแต่โบราณมีความรู้ความสามารถในการสร้างพระราชวังวัดวาอารามได้สวยงามตระการตา เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าในศิลาจารึกมันคือเขมรทั้งหมด ใครอ่านอักษรโบราณเป็นลองทำวิดีโออ่านดู เชื่อว่าพวกคุณไม่เข้าใจมันหรอก แล้วก็มีเม้นชาวกัมพูชานะครับมาตอบใต้โพสต์เพิ่มอีกนะครับว่า ทุกวันนี้คนไทยไม่หลับไม่นอน และมาเห่าแต่เขมร มีแต่เห่าในเฟซ พวกเขาปฏิเสธที่จะเปิดโต๊ะพูดคุยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และไม่ยอมรับให้ศาลโลกวิจัยตัดสินว่ากัมพูชาเกิดก่อนสยาม แล้วก็มีเม้นต์มาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่าหัดไปศึกษาประวัติศาสตร์จากชาติอื่นบ้าง อย่าดูแต่ในประเทศตัวเอง ไม่อายตัวเองหรอเขมรที่โง่ได้ขนาดนี้ เม้นต์ต่อมากล่าวว่าช็อกไปเลยสิลูกหลานแตงหวาน เดี๋ยวเตรียมตัวไว้เลย พวกเราจะเคลมคืนบ้าง เม้นต่อมากล่าวว่านั่งเกาะกำแพงร้องโหยหวนต่อไปนะเขมร เม้นต่อมากล่าวว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่จากเมียนมาอาณาจักรพุกามมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เชื่อถือได้ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ควรเอามาบันทึกหรือจารึกต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านมาเชื่อมโยงกัน ความจริงจึงปรากฏบางประเทศเชื่อมั่นแค่สิ่งที่ปลูกฝังมาภายในประเทศ นั่นไม่ใช่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริง เม้นสุดท้ายนะครับกล่าวว่าไทยคือบรรพบุรุษของเขมร ถ่ายทอดวัฒนธรรมให้กับเมืองขึ้นอย่างเขมร นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยนักวิชาการพม่าท่านนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ช่วยยืนยันว่าขอมคือสยาม หรือประเทศไทยไม่ใช่เขมร และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ